หนุ่มหล่อชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าทราวิสค่ะ เขาบอกว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่แบบในสายตาชาวต่างชาติรู้สึกว่า มันใช่หรอ เขาบอกอันแรกก็คือการที่ดื่มเบียร์แล้วก็ใส่น้ำแข็งนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่นวดอยู่ในห้องน้ำเนี่ย มีการให้บริการแบบนี้ด้วยหรอ รู้สึกว่าแบบเป็นบริการที่แบบสุดยอดไปเลย และอีกอันหนึ่งนะ ก็รู้สึกว่าเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย เราสามารถทำความสะอาดได้ด้วย โดยมีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์นะคะ คนแรกค่ะ เธอใช้ชื่อว่า Ready Dolly บอกว่าเบียร์กับน้ำแข็งเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าไรอัน เขาบอกว่าฉันไม่เคยลืมเลย ครั้งแรกที่มีผู้ชายไทยคนหนึ่งเดินมาข้างหลังฉัน ตอนที่ฉันเนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำ และอยู่ดีๆ ก็มีคนมาทุบด้านซ้ายด้านขวา อุยตอนแรกอะฉันตกใจกลัวมากๆเลยนะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วฉันหันไปมอง โอ้ฉันรู้สึกโล่งใจอะว่าเขามานวดให้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเบลค เขาบอกว่าคุณจะรู้สึกมั่นใจมากๆเลยตอนที่คุณอยู่ในห้องน้ำเนี่ย โดยเฉพาะการที่มาท่องเที่ยวคลับในประเทศไทย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าจอร์เจีย เธอบอกว่าเบียร์กับน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าคนในอังกฤษเนี่ยจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าฉันรู้สึกว่าการนวดในห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะ โดยมีคนมาตอบนะคะว่าปกติแล้วตามร้านอาหารที่แบบเป็นบาร์ระดับไฮเอนด์ส่วนใหญ่จะมีคนคอยนวดให้ ซึ่งเนี่ยเป็นบริการที่ปกติมากๆสำหรับสุภาพบุรุษเท่านั้น ซึ่งไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะ ในประเทศจีนก็มีบริการแบบนี้เหมือนกัน โดยพ่อหนุ่มทราวิสยังได้บอกนะคะว่าการที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องพกเงินแล้วนะ โดยเฉพาะการมาช้อปปิ้งในกรุงเทพ คุณยังได้รับประโยชน์มากมายในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติที่ถือบัตรวีซ่าอีกด้วย โดยเขาได้บอกนะคะว่าไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะ เวลาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถใช้บัตรเครดิตด้วยนะ แต่ว่าสำหรับประสบการณ์ของฉันเนี่ยไปช้อปปิ้งที่สยามพารากอน ดูสิจะสามารถซื้อทุกๆอย่างได้เลย ฉันไปที่กูเม่มาร์เก็ตซื้อผลไม้ก็สามารถใช้บัตรเครดิตเนี่ยจ่ายได้เลยนะ ที่กูเม่มาร์เก็ตเนี่ยมีผลไม้หลายๆอย่างที่ฉันชอบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลำไย เงาะ ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ยังมีมังคุดแล้วก็ระกำด้วยนะ ขอบอกว่าฉันยังไม่เคยกินมังคุดเลย ฉันจะลองชิมเป็นครั้งแรก โอ้ อร่อยจริงๆ แล้วก็ในมือก็ถือทุเรียนมาด้วยนะ หลังจากนั้นใช้บัตรวีซ่าจ่ายเงินได้เลย โอ้โห รวดเร็วแล้วก็สะดวกจริงๆ ดูสิ นอกจากซื้อผลไม้แล้ว ใครที่อยากซื้อเสื้อผ้าก็สามารถซื้อได้เลยนะที่เนี่ย แค่ใช้บัตรเครดิตก็สามารถซื้อทุกๆอย่างได้แล้ว และที่สำคัญนะ ตอนเนี้ยถ้าเกิดซื้อของในห้าง ครบตามกำหนดก็จะได้รับบัตรกำนัลเพิ่มอีกด้วย ที่สยามพารากอนจะมีจุดบริการอยู่ที่ชั้นสองสำหรับแลกแต้มสะสมต่างๆ และถ้าเกิดขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วก็จะเป็นโซนที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ฉันชอบที่นี่จริงๆโดยมีต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าใช้เงินสดดีที่สุด ไม่โดนชาร์จค่าธรรมเนียมด้วย ซึ่งจริงๆนะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการใช้บัตรเครดิตซื้อของตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่มีการชาร์จใดๆทั้งสิ้นค่ะ ต่างชาติบางคนนะคะ เขาบอกว่าโอเคมากๆเลยสำหรับร้านค้าขนาดใหญ่ หลายๆร้านตอนนี้รับบัตรเครดิตแล้วนะ แต่สำหรับการซื้อของในร้านค้าขนาดเล็ก แนะนำว่าใช้เงินสดน่าจะดีกว่า แล้วก็มีคอมเมนต์จากต่างชาติใช้ชื่อว่าจอร์จี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะใช้การ์ดรูดใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยต้องแบบมียอดซื้อจำนวนเยอะนะ ซึ่งจริงๆค่ะมีคนมาตอบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็รูดได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องซื้อเยอะมากนะจ๊ะ และต่างชาติอีกคนหนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าอองรี เขามาตอบให้นะคะ ว่าใน Tops Supermarket แล้วก็ลอสันจะสามารถซื้อทุกอย่างได้เลย ไม่มีขั้นต่ำ แล้วก็รูดการ์ดได้เลย ไม่มีการชาร์จค่าธรรมเนียมด้วยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่า Prince Angel เขาบอกว่าน่าเสียดายบัตรวีซ่าของ Apple เนี่ยใช้ในเมืองไทยไม่ได้ แล้วก็มีต่างชาติอีกคนนึงค่ะใช้ชื่อว่า Angelo เขาบอกว่าการใช้การ์ดในเมืองไทยเนี่ยแต่ละครั้งฉันโดนชาร์จเกือบห้าร้อยบาทแน่บางคอมเมนต์ค่ะใช้ชื่อว่าซินดี้บอกว่าผลไม้ที่ขายในห้างในเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับผลไม้ในประเทศอินโดนีเซียเลย และมีคลิปไวรัลอีกคลิปหนึ่งนะคะ บอกว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยของวางเกลื่อนพื้นไปหมดเลย แล้วก็พอไปดูโอ้โหเหมือนกับว่าติดยาดมมากๆเลยนะคะถึงก็เอามาครอบจมูกเอาไว้เลย สูดหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นยาดมตลอดเลย โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าขนาดกางเกงที่ใส่เนี่ยยังเขียนเป็นภาษาไทยเลย แสดงว่าชอบเมืองไทยมากๆ แล้วก็มีต่างชาติบางคนนะคะ มาถามว่านี่คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้จักเลย ช่วยบอกฉันทีเถอะ และมีต่างชาติคนหนึ่งค่ะ มาถามว่าอะไรหรอ นี่คืออะไร ฉันไม่รู้จักเลย ยาดมของไทยคืออะไร โดยมีผู้มาตอบนะคะ บอกว่าเป็นยาดมที่เป็นส่วนผสมของสมุนไพร เมื่อคุณสูดดมแล้วจะทำให้ลมหายใจสดชื่น กลิ่นดีมากๆ และพ่อหนุ่มทราวิสนี้นะคะ ยังได้ไปลองรับประทานอาหารที่ในห้างอีเกียด้วยค่ะ เขาบอกว่าโอ้โห วันนี้เรามาดูกันเถอะ วันนี้จะลองเข้าไปรับประทานอาหารในอีเกียดู ใครๆก็รู้ว่าอีเกียเนี่ยเป็นหนึ่งในห้างค้าปลีกเฟอร์นิเจอร์ยอดนิยมเลยนะแต่ว่าเชื่อไหมว่าที่เมืองไทยเนี่ยหลายๆคนมาที่ห้างอีเกีย แต่ว่าไม่ได้มาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะ เขามาเพื่อรับประทานอาหารจ้ะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นร้านอาหารสวีเดน Swedish Restaurant วันนี้ฉันได้ลองสเต็กแซลมอนสไตล์สวีเดนแล้วก็มีสลัดมะม่วงสุกด้วยนะคะ ต้องผสมด้วยกันค่ะ แล้วก็ราดลงไปที่ปลาแซลมอน ฉันรู้สึกว่าเยี่ยมมากๆเลย ใครเคยไปที่นี่นะ จะต้องรู้จักอาหารจานโปรด เป็นลูกชิ้นกับซอสแบบนี้แหละ มีเส้นด้วยนะ ต้องผสมผสมให้เข้ากัน อื รสชาติอาหารเนี่ยฉันให้สิบเต็มสิบเลยนะ อร่อยมากๆ และรู้ไหมยังมีสมูทตี้โยเกิร์ตผลไม้ด้วยนะ เป็นผสมเบอร์รี่ โดยพ่อหนุ่มทราวิสก็ได้ไปสัมภาษณ์พนักงานคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในห้างอีเกียค่ะ เขาถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณประทับใจมากที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพประเทศไทย โดยพนักงานของอีเกียก็ได้มาตอบนะคะ บอกว่าอาหารค่ะ แล้วก็ยิ้มแป้นเลย นอกจากนี้เขายังบอกว่าเขาชอบวัดไทยด้วย มีคนยืนอยู่ข้างหน้ายืนอยู่ข้างหลัง เหมือนกับว่าเมืองไทยเนี่ยมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ตอนที่มาทำงานที่อีเกียเนี่ย เขาบอกว่าเขาเดินทางมาทำงานได้สะดวกสบายมากๆเลยโดยมีต่างชาติหลายคนนะคะ คนแรกใช้ชื่อว่าบริสตอลเขาบอกว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าในเมืองไทยอ่ะมีอีเกียด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าเมเทอร์ เธอบอกว่าลูกของฉันน่ะชอบไปกินมากเลยข้าวซอยลูกชิ้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบรสชาติลงตัวจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าอิโทโร่เขาบอกว่าน่าเสียดายจังเลย ไม่มีมันฝรั่งบดหรอ มันฝรั่งบดเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่า เอส เขาบอกว่าในฐานะชาวสวีเดน ฉันรู้สึกว่าสมูทตี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ แต่ว่าน่าแปลกใจจริงๆ ขนาดในสวีเดนเองยังไม่มีขายเมนูสมูทตี้เลยอ่ะ ดีใจจังเลยที่เมืองไทยอ่ะได้กินสมูทตี้อร่อยๆด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าข้าวซอยลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมากที่สุดเลยนะ เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของอีเกียในเมืองไทยเลยแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกไอศครีมที่นั่นก็อร่อยนะ ฉันไปแล้วแบบลองกินของกินมากมายหลายอย่างเลย รสชาตินั้นยอดเยี่ยมจริงๆ โดยอีเกียในเมืองไทยนะคะ มีหลายสาขาเลยค่ะ มีทั้งอีเกียบางนา อีเกียบางใหญ่ อีเกียสุขุมวิท แล้วก็มีที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ นั่นก็คืออีเกียที่ภูเก็ตค่ะ